สวัสดีแม่เอาบางพลปฏิซิมนะคะปลูกเองปรุงเองวันนี้ขแมก็คือจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูสังขยาฟักทอง แต่ว่าไม่ได้เอาฟักทองฮาโลวีนมาทำเนาะเพราะว่า ใหญ่แม่ไม่มีหม้อที่จะจุได้ขนาดนี้ เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาทำสังขยาฟักทองจากฟักทองน่าจะเป็นพันธุ์ของญี่ปุ่นเนาะเพื่อนๆนี่เลยเนาะแล้วก็อันนี้ทำไมก็คือเอาเมล็ดของเขาออกเรียบร้อยแล้วเนาะก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นทำการฝากเพื่อนๆกดติดตามเพจปลูกเองปรุงเอง Aquaponics ตามไปดูอรูปภาพเก็บตกสวยๆรวมถึงเมนูย้อนหลังกันได้ที่เพจของขแมร์ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ วันนี้ขแมใช้เป็นฟักทองน่าจะเป็นพันธุ์ญี่ปุ่นที่ไปเก็บจากฟาร์มมาเนาะแล้วก็ใช้มีดแกะสลักอันน้อยอันเนี้ยจะง่ายเนาะเพราะว่าฟักทองของขแมมีขนาดเล็กนั่นเองนี่ค่ะเราจะมาเปิดด้านบนเนาะทำเป็นฝาหรือไม่ก็คือเพราะว่าเราต้องควานเมล็ดเขาออกนั่นเองเราก็เลยต้องเจาะจากด้านบนนี่ค่ะ ไม่ใช่ฟักทองฮาโลวีนนะเพื่อนๆดูดีๆทำไมจะมาเปิดฝาเขาเลยค่ะ นี่เลยแล้วก็ชอบกินมากบางที ทำไมจะเก็บเมล็ดไว้ปลูกของปีหน้าดูเนาะไม่รู้จะขึ้นให้ไหม เสร็จแล้วนี่ค่ะเราก็จะมาปาดเอาเมล็ดออกให้หมดรวมถึงพวกเนื้อเยื่อก็คือจะเอาออกให้หมดเลยอันนี้ก็คือจะเป็นฝาหรือว่าหัวจุกนั่นเอง เสร็จแล้วแม่ก็คือจะมาควานเนาะควานเอาเมล็ดแล้วก็ไส้ของฟักทองออกให้หมดเนาะจะไม่เอาเนื้อเยื่อไว้เลยนะเพื่อนๆจะเอาแบบให้เกลี้ยงไปเลยอ่ะมารอดูกันค่ะ ทำไมก็คือควานเนาะควานเอาออกให้หมดเลยเพราะว่าเนื้อเยื่อหรืออะไรเงี้ยก็จะไม่เอาด้วยนี่ค่ะรอดูเนาะเพราะว่าอาคแมเริ่มเก็บเมล็ดเขาว่าจะปลูกปีหน้านี่ค่ะเกลี้ยงดีนะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปล้างทำความสะอาดทั้งด้านในด้านนอกแล้วก็คว่ำให้เขาได้สะเด็ดน้ำเนาะระหว่างนี้ เราจะมาเตรียมสังขยาอันนี้ไข่สดมากวันนี้ ไข่จากน้องเป็ดน้องไก่นั่นเองนี่ค่ะแม่จะมาตอกให้ดูว่าไข่ของแม่สดขนาดไหนนี่เลยเนาะอันนี้จะเป็นไข่เป็ดนะ ตอนนี้ไข่มาน้องเป็ดก็ไข่มาวันละ2ฟอง ไข่น้องไก่ก็มาวันละ1ฟองประมาณเนี้ยเนาะ อันนี้ยังเป็นไข่เป็ดอยู่สวยมากนะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวแม่ก็คือจะทำเป็นไข่เค็มด้วย ไข่เป็ดมาเยอะเริ่มกินไม่ค่อยทันละ อันนี้จะเป็นไข่ไก่มาดูกัน ไข่ไก่ไข่แดงของเขาจะมีขนาดเล็กกว่าเห็นชัดเจนมากเนาะ จากนั้นแม่ก็คือมาเติมน้ำกะทินั่นเอง เสร็จแล้วก็คือเป็นเกลือเล็กน้อยค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชานะ จากนั้นก็จะมาเติมนี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลปี๊บ อันนี้ค่ะแม่ซื้อจากเมืองไทยถือมาเนาะ ก็เลยอันนิ่มแบบนี้ นี่ค่ะ สำหรับความหวานหรือว่ารสชาติเนาะ ชิมเอารสตามชอบของเราได้เลย เสร็จแล้วแม่ก็คือจะมาใส่นี่เลย อันนี้จะเป็นใบเตยที่แบบม้วนแล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้ เพราะว่าอาจจะได้อยู่ได้นานนั่นเอง วันนี้คุณแม่ใช้อยู่ที่4-5 ก้านเนาะ ขยำทุกอย่างให้เขาเข้ากันดี เนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวกลิ่นใบเตยเขาก็จะออกมาในเนื้อของสังขยากันเนาะขยำไปเรื่อยๆ ตอนนี้เริ่มได้ที่แล้วนี่ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็คือจะมาบีบเนาะ บีบเอาความหอมจากใบเตยให้หมดเลยนะ เสียดายมาก คือใบเตยบ้านเราก็จะราคาถูก แต่ว่าพอมาถึงเมืองนอกเนาะ เริ่มจะมีราคาละนี่ค่ะ แม่บีบเอากลิ่นเขาออกมาให้หมดเลยจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปกรองเนาะด้วยตะแกรงให้เนื้อสังขยาเขามีความเนียนนั่นเอง สังเกตว่าตะแกรงของแม่ไม่ค่อยโอเนาะ เดี๋ยวจะมาเทใส่ผ้าขาวบางก็คือจะไวขึ้น ก็คือทำได้นั่นแหละแต่ว่าช้าแม่ก็เลยคือมีผ้าขาวบางก็เลยพอเทใส่ผ้าขาวบางเสร็จแล้ว เราก็แค่บีบเนาะ บีบน้ำออกมานี่คือง่ายมากตอนแรกแม่ก็คือใส่ตะแกรง2ครั้ง แต่ก็ยังไม่โอเท่าไหร่ เพราะว่ายังจะมีเศษของใบเตยหลงเหลือมา แต่พอใส่ผ้าขาวบางค่อนข้างจะเนียนเลยเนาะ แล้วก็รวดเร็วมากนี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเนาะ ก็คือกรอง2รอบได้เลย กรองด้วยตะแกรง2รอบก็ได้เหมือนกันนะ หลังจากที่บีบน้ำของสังขยาได้เรียบร้อยแล้วแม่ก็คือจะพักเขาไว้ 5 นาทีเนาะก็คือจากนั้นก็คือตักช้อนฟองด้านบนออก เสร็จแล้วเนาะผ่านไป 5 นาทีแม่ก็คือจะมาเทเขาใส่เหยือกแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเทใส่ในลูกของฟักทองนั่นเองนี่ค่ะ ไปเทใส่ลูกฟักทองกันเลยเนาะฟักทองที่แม่ใช้วันนี้นะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ7 ขีดเนาะเพื่อนๆ700 กรัมนั่นเอง นี่ค่ะอันนี้ก็คือสะเด็ดน้ำให้เขาแห้งแล้ว เทสังขยาใส่ลงไปเลยแม่จะไม่ได้เทใส่เต็ม แน่นๆเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเอาไปนึ่งเขาจะมีการขึ้นฟูมาให้เราได้อีก เห็นไหมด้านล่างแม่ใช้ฟอยล์ประดิษฐ์เอาเนาะ DIY เพื่อที่เขาจะได้ตั้งได้ไม่งั้นเดี๋ยวสังขยาเขาจะหกลงมาได้เนาะ ระหว่างนี้เนาะต้มน้ำรอได้เลยนะต้มน้ำเดือดจัดๆรอ เสร็จแล้วแม่ก็คือนี่ค่ะใส่ลงไปในซึ้งนึ่ง อันนี้คือซึ้งใหญ่สุดแล้วตอนแรกว่าจะเอาฟักทองฮาโลวีนทำนะ อย่าลืมใส่ฝาเข้าไปด้วยปิดฝาค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปนึ่งกันเลย ไปกันเลยค่ะ สังเกตว่าน้ำตอนนี้เขาเดือดจัดเนาะจากนั้นแม่ก็คือจะปรับลงมาที่ไฟกลางค่อนข้างอ่อนมากๆไปเลยเนาะไม่งั้น ฟักทองเขาจะปริแตกได้นี่ค่ะ มาเราดูกันนะอันนี้ก็คือผ่านมาแล้ว1ชั่วโมง15นาทีมาเปิดดูกันค่ะ โอเคมากๆเลยเนาะเดี๋ยวเราจะมาเช็คเขาก่อนนะว่าสุกแล้วหรือยัง แม่ก็คือใช้ไม้เสียบลูกชิ้นจิ้มเขาไปดูเนาะระหว่างที่นึ่งนะก็คือแม่จะมีการเปิด ทุกๆ15นาทีเพื่อที่จะ ระบายไอน้ำออกแล้วก็ไม่ให้ฟักทองเขาแตกด้วยนี่ค่ะ ไม้เสียบลูกชิ้นแห้งสนิทแล้วก็คือเป็นอันใช้ได้แม่จะมาปิดไฟไปเลยแล้วก็ยกเขาออกจากเตาเลยค่ะเราจะมาผ่าฟักทองกันดูค่ะอันนี้แม่ก็คือทิ้งไว้ให้เขาเย็นก่อนนะเพื่อนๆแล้วก็เขาจะได้เซ็ตตัวไม่งั้นเขาจะเละเนาะถ้าเราตัดตอนที่เขาร้อนๆมาดูกันเลยนี่ค่ะ เนาะเนื้อค่อนข้างเยอะนะฟักทองอันนี้แล้วก็แทนกันได้กับฟักทองบ้านเราไหมแทนกันได้เลยแล้วก็รสชาติอร่อยนะฟักทองอันนี้เดี๋ยวแม่จะมาชิมให้เพื่อนๆดู อร่อยมาก ฟักทองเนี่ยอร่อยมากๆเพื่อนๆ น่าจะเป็นพันธุ์ฟักทองของญี่ปุ่นเขาเนาะ แม่เก็บเมล็ดไปด้วยเผื่อว่าปีหน้าจะได้ลองปลูกให้เพื่อนๆได้ดูด้วยเนาะเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ของแม่ฝากกดไลค์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเจอกันกับแม่คลิปหน้าสวัสดีนะคะ บาย